สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ กรมทรัพย์สินทางปัญญาร่วมกับพาณิชย์จังหวัดตากจัดการประชุมโครงการส่งเสริมหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อำเภอพบพระจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อปฏิรูปประเทศคนไทยหัวใจเดียวกัน ภัยแล้งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสอบภาวะวิกฤตเกิดไฟไหม้ป่าบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่หวิดลามด่านจุดตรวจห้วยหินฝน กรมทรัพย์สินทางปัญญาร่วมกับพาณิชย์จังหวัดตากจัดการประชุมโครงการส่งเสริมหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมวงธนสารสินชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอดกรมทรัพย์สินทางปัญญาร่วมกับพาณิชย์จังหวัดตากจัดการประชุมโครงการส่งเสริมหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สินค้าข้าวไร่ลืมผัวตากและกาแฟดอยมูเซอร์โดยมีนายมนตรีชนะชัยวิบูลย์วัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้ประกอบการที่สนใจด้านสิทธิบัตรภูมิศาสตร์เข้าร่วมประชุมกว่า สี่สิบ คนกรมทรัพย์สินทางปัญญาสำนักเครื่องหมายการค้าได้จัดทำโครงการส่งเสริมหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รวมถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการขึ้นทะเบียนหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รวมถึงปัญหาอุปสรรคในการจัดทำคำขอขึ้นทะเบียนเพื่อหาแนวทางแก้ไข และการลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องก่อนขึ้นทะเบียน เพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการ หน่วยงานภาครัฐที่ครอบคลุมพื้นที่ที่มีการผลิตสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคุ้มครอง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ รวมถึงการจัดทำข้อกำหนดมาตรฐานของสินค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ การให้ความสำคัญของการควบคุมคุณภาพของสินค้าที่เชื่อถือได้ และการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นเครื่องมือทางการค้า เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสำหรับจังหวัดตาก กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ดำเนินการส่งเสริมการขึ้นทะเบียน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตากไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สี่ สินค้า คือ หยกแม่สอด เห็ดโคนตาก น้ำพริกกุ้งแม่สอด และถั่วปักอ้าแม่สอด และสำหรับในการประชุมครั้งนี้ เป็นสินค้า ข้าวไร่ลืมผัว และกาแฟดอยมูเซอร์ โดยสินค้าที่ได้รับสิทธิบัตรด้านภูมิศาสตร์ จะได้รับประโยชน์คือ การคุ้มครองผู้ผลิตป้องกัน ไม่ให้มีการอ้างชื่อ หรือเครื่องหมายแสดงแหล่งผลิตสินค้าโดยมิชอบ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าให้ผู้ผลิต ส่งเสริมอุตสาหกรรมท้องถิ่นด้วยการช่วยกระจายรายได้สู่ชนบทสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น และคุ้มครองผู้บริโภคป้องกันไม่ให้ประชาชนสับสน หรือหลงผิดในแหล่งภูมิศาสตร์ของสินค้า
สำนักเครื่องหมายการค้ากรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ได้มาจัดประชุมโครงการหนึ่งส่งเสริมหนึ่งจังหวัดหนึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตากเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะให้สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดตากเนี่ยที่มีการนำเสนอขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นข้าวไร่ลืมผัวเนี่ยข้าวไร่ลืมผัวตากนะคะ จะใช้ชื่ออะไรแล้วก็ได้รับความคุ้มครองเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งเนี่ยนะคะ
ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง หนึ่งในสินค้าเกษตรกรรม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย
เพื่อประโยชน์ของสิทธิชุมชนที่อยู่ในจังหวัดตากของทุกคนที่ผลิตสินค้า
หรือสินค้าจีไอ ที่มีคุณลักษณะ และเอกลักษณ์อันโดดเด่นมาอย่างยาวนาน
ข้าวไร่ลืมผัว นอกจากนั้นแล้วยังมี
ผลผลิตจากดินแดนคุณค่าของชาวใต้
กาแฟดอยมูเซอร์ด้วยถ้าหากว่ากลุ่มผู้ผลิตสินค้ามีความต้องการในการที่จะขอความคุ้มครอง
พัทลุงเป็นพื้นที่ราบระหว่างทิวเขาบรรทัดกับผืนน้ำใหญ่ทะเลสาบสงขลา
ภายใต้พระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ก็จะเป็นไปได้เพื่อประโยชน์ชุมชน
มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางด้านแหล่งน้ำและสภาพดิน
นะคะในการคุ้มครองชื่อ จีไอ
เอื้ออำนวยแก่การทำนา
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และกระบวนการผลิตสินค้าเพื่อความยั่งยืนของสินค้าของชุมชนนั่นเองค่ะ
ทำให้ดินแดนแห่งนี้เป็นแหล่งกำเนิดพันธุ์ข้าวพื้นเมืองมากมาย
ภัยแล้งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากส่อเค้าวิกฤตนะคะ เกิดไฟไหม้ป่าบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ เกือบลุกลามถึงด่านจุดตรวจบ้านห้วยหินฝนค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา ร้อยเอกสมควรบุญมา นายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ป่าหลังจุดตรวจบ้านห้วยหินฝนหมู่ หก ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด ติดถนนสายเอเชีย แม่สอดถึงตาก จึงประสานงานขอกำลังเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงเทศบาลนครแม่สอด รถดับเพลิงเทศบาลตำบลแม่ปะ รถดับเพลิงเทศบาลตำบลแม่ตาว รถน้ำหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สามสิบสาม รถน้ำกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก รถน้ำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแม่สอด จำนวน หก คัน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านห้วยหินฝน รีบรุดเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ พบไฟป่ากำลังลุกไหม้ป่าละเมาะอย่างรุนแรง อยู่ห่างจากจุดตรวจบ้านห้วยหินฝนประมาณ สองร้อย เมตร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ป่า เพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังที่พักจุดตรวจบ้านห้วยหินฝน เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง จึงสามารถดับเพลิงที่ได้ลุกไหม้ป่าพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ได้สำเร็จ โดยสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ป่าละเมาะครั้งนี้ คาดว่าอาจจะมีชาวบ้านที่เข้าไปในป่าจุดก้นบุหรี่ทิ้งไว้ จนเป็นเหตุให้เพลิงลุกลามไหม้ป่าเป็นพื้นที่กว้าง แต่โชคดี เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ สนที่กำลังสามารถดับเพลิงไว้ได้ ก่อนที่จะลุกลามไหม้ที่พักจุดตรวจบ้านห้วยหินฝน โรงพยาบาลแม่สอดออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพประจำปี แก่ผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งค่ะ ทีมสหสาขาวิชาชีพโรงพยาบาลแม่สอด ได้ออกหน่วยสาธารณสุขเคลื่อนที่ ให้บริการตรวจคัดกรองประเมินสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อให้บริการตรวจคัดกรองสุขภาพประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ที่อาศัยอยู่ในเขตชุมชนบ้านทุ่ง เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ซึ่งการตรวจสุขภาพจัดเป็นการแพทย์ในสาขาเวชศาสตร์ป้องกัน ได้แก่การตรวจและการให้คำปรึกษาโรค ตั้งแต่ยังไม่มีอาการ หรือยังไม่พบโรค ซึ่งโดยทั่วไป แพทย์มักแนะนำให้มีการตรวจและให้การปรึกษาปีละครั้ง ดังนั้นเราจึงมักเรียกว่าตรวจสุขภาพหรือการตรวจสุขภาพประจำปี รวมถึงเป็นการค้นหาโรคเรื้อรังเบื้องต้น ที่พบได้บ่อยในคนที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป เช่น โรคไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอัมพฤกษ์ อัมพาต และมะเร็งเต้านมในกลุ่มสตรี ซึ่งโรคดังกล่าวหากตรวจพบตั้งแต่ในระยะเริ่มแรก อาการจะไม่รุนแรง สามารถดูแลสุขภาพด้วยตนเองได้ หากปล่อยให้เป็นเรื้อรัง หรือไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ถูกต้อง อาจทำให้เกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดตามมาในภายหลัง กิจกรรมการตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพในครั้งนี้ประกอบด้วย การตรวจภาวะข้อเข่าเสื่อม การประเมินการทำกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น อายุ สุขภาพพื้นฐานของแต่ละคน หรือเป็นการตรวจสุขภาพเพื่อป้องกัน หรือคัดกรองเฉพาะโรค เช่น โรคมะเร็ง หรือโรคทางตา หรือเป็นการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคน เช่น โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือเป็นการตรวจสุขภาพตามคำแนะนำของแพทย์พยาบาล หรือเป็นการตรวจสุขภาพตามความประสงค์ของแต่ละคน ดังนั้นจึงมีได้ตั้งแต่ตรวจทุกสามเดือน เช่น ในผู้มีปัจจัยเสี่ยงสูงต่อการเป็นโรคเบาหวาน ตรวจทุกหกเดือน เช่น การตรวจสุขภาพฟัน ตรวจทุกหนึ่งปี เช่น การตรวจสุขภาพประจำปี และทุก หนึ่งถึงสาม ปี เช่น การตรวจภาพรังสีเต้านม หรือเมมโมแกรม เพื่อตรวจคัดกรองโรคมะเร็งเต้านม หรือตรวจทุกห้าปี เช่น การส่องกล้อง ตรวจคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ สำหรับการปฏิบัติตัวของผู้ที่จะเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปี คืนก่อนวันที่จะเข้าไปรับการตรวจสุขภาพ ท่านจะต้องงดอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิด หลังเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป และไปรับการเจาะเลือดในเวลา หก นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกา ของวันที่โรงพยาบาลไปออกหน่วยให้บริการ จังหวัดตากจัดโครงการสะพายย่ามปั่นจักรยานเทิดทูนสถาบันสร้างความสมานฉันท์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา นายสมบูรณ์สิริเวช ปลัดจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงาน ปั่นจักรยานเทิดทูนสถาบันสร้างความสมานฉันท์ ณ เกาะกลางหนองหลวง ตำบลไม้งาม อำเภอเมืองจังหวัดตาก โครงการสะพายย่ามปั่นจักรยานเทิดทูนสถาบันสร้างความสมานฉันท์ เป็นโครงการที่ดี ควรได้รับการชื่นชม การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สามารถจัดกิจกรรมในหลายรูปแบบ แต่เป้าหมายเดียวกันคือ การเทิดทูนพระมหากษัตริย์ ภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถ และอุทิศพระวรกายทรงงานและปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าให้อยู่ดีกินดีมีความสุข ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศ การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เพื่อเสริมสร้างการมีสุขภาพที่ดี ความเข้มแข็งของร่างกายให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ การปั่นเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นทีมครอบครัว ทีมเพื่อนบ้าน ทีมเพื่อนร่วมงาน เมื่อร่วมเล่นเกมตามที่กำหนด นอกจากจะได้รับความรู้ความบันเทิงความสนุกสนาน ความเพลิดเพลินตามฐานต่างๆแล้ว ยังทำให้เกิดความสามัคคีความปรองดองสมานฉันท์และได้รู้จักเที่ยวชมทิวทัศน์ของตำบลไม้งาม ตำบลหนองบัวเหนือ และตำบลป่ามะม่วง ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้ในการแข่งขัน และรู้จักเพื่อนๆที่ร่วมแข่งขันเพิ่มขึ้นอีกด้วย อำเภอพบพระจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อปฏิรูปประเทศ คนไทยหัวใจเดียวกันค่ะ อำเภอพบพระจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อปฏิรูปประเทศ คนไทยหัวใจเดียวกัน พันเอกปติญญา ลีลาเจริญ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตาก ปฏิบัติราชการแทน ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตาก พันตรีบุญภพ ศรีวิชัยมา หัวหน้าศูนย์กลุ่มข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตาก ร่วมรับฟังความคิดเห็นประชาชนทุกภาคส่วน ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีประเด็นในเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อปฏิรูปประเทศไทย คนไทยหัวใจเดียวกันว่าด้วยเรื่องของการเมือง การบริหารราชการ กระบวนการ การปกครองท้องถิ่น การศึกษา เศรษฐกิจพลังงาน สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สื่อมวลชน และสังคม โดยมีร้อยโทเฉลิม บุญพรวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ พร้อมคณะผู้บริหาร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวาเล่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมอเกอไทย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเพื่อสุขภาพประจำตำบลบ้านวาเล่เหนือ บ้านยะพอ หัวหน้าชุดด่านวาเล่ ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ประชาชนร่วมกิจกรรมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
เราเปิดการเรียนการสอนอย่างน้อย สองร้อย วัน ครูผู้บริหารทุกคนจะต้องมาเตรียมโรงเรียนเตรียมเอกสารเกือบร้อยวัน เรามีเวลาเด็กให้สอนหนังสือจริงๆจากการวิจัยอ่ะแค่ร้อยกว่าวัน อย่างนี้แหละค่ะคือผลการศึกษาของเด็กไทยถึงล้าหลังกว่าประเทศอาเซียน ตอนนี้เรากำลังจะแพ้ทั้งเขมรแพ้ทั้งพม่านะคะ เพราะว่ามันเป็นการประเมิน หนูหนูคิดว่าส่วนราชการเบื้องจากกระทรวงเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความคิดที่ดีนะคะ คิดที่จะประเมิน แต่ถ้าลงมาปฏิบัติจริงๆมันไม่ใช่ เพราะแต่ละโรงเรียนแต่ละภาคแต่ละที่มันแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเอางานมาให้ครูทุกอย่างนะคะ ครูนี่เป็นทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งตำรวจทั้งทหารเป็นทั้งพระเลย คือสอนทุกอย่างเพราะการประเมินเยอะเกินไป ก็เลยขอให้ท่านสรุปประเด็นนี้ก็คือขอลดการประเมินโรงเรียนทุกอย่าง นะคะรัฐบาลคืนความสุขให้ประชาชนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็คืนนะคะคืนคนตากคืนธรรมชาติคืนวัฒนธรรมกระทรวงศึกษาธิการขอคืนครูให้เด็กอะค่ะขอให้ท่านเสนอค่ะคืนครูให้เด็กนะคะให้ครูมีหน้าที่สอนหนังสือจริงจังครบสองร้อยวันเต็มๆเพราะถ้าทำอย่างนี้นะคะขอเชื่อว่าการศึกษาเด็กไทยจะดีขึ้นนะคะเราไม่มายุ่งเกี่ยวกับงานเอกสารการประเมินและงบประมาณก็จะไม่สิ้นเปลืองตรงจุดนี้ด้วยนะคะ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้กันแล้วค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ